อยากรู้ไหมทำไมมนุษย์อะค่ะถึง อยากได้อะไรแล้วได้ เขาบอกว่าแบบนี้ พลังที่เหนือกว่าพลังใดทั้งปวงก็คือพลังจิตและพลังใจครูคิดทุกวันค่ะว่าครูเป็นคน วี ไอ พี เป็นคนที่มีความสุขง่ายเป็นคนที่แบบไปไหนมีคนต้อนรับเป็นที่รักของมนุษย์เทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายครูเริ่มสังเกตตัวเอง เฮ้ยทำไมเราอะจินตนาการเป็นภาพวะตลอดเลยวะมันจะมาเองอะค่ะ อยู่ๆอะค่ะ สมองเราอะเหมือนเริ่มที่จะเห็นอะไรเป็นภาพ เหมือนเราเพ้อเจ้ออะค่ะคุณเหมือนเราเพ้อเจ้อค่ะเห็นตัวเองอยู่ตรงนี้เห็นตัวเองอยู่ตรงแบบแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่นานอะเราเหมือนจะได้หยุดจุดนั้นนะคะประจำเลยมันจะเป็นแบบนี้บ่อยมาก ครูเคยบอกตัวเองว่าครูเป็นคนที่มีสมองอัจฉริยะทุกวันไม่เคยหยุดพูดครูเป็นคนที่มีสมองอัจฉริยะครูเป็นคนที่ มีความคิดดีเป็นเลิศครูเป็นคนที่มีความจำดีเป็นเลิศครูเป็นคนที่มีสมองพันล้านหมื่นล้านมีสมองครูเป็นคนที่มีสมองมหาเศรษฐีเงินไหลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูจะจูนทุกวันคุณเชื่อไหมว่าสมองกับจิตใต้สำนึกหรือจิตสำนึกเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมจิตสำนึกนะคะจิตใต้สำนึกมันแยกแยะไม่ออกนะคะว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริงมันแยกไม่ออกเมื่อไหร่ที่คุณพูดกับจิตใต้สำนึกคุณทุกวันนะคะคุณฟังนะจิตใต้สำนึกเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามากพอ อย่างเช่นการแยกแยะสมองนะคะที่แบบว่าเวลาคุณดูหนังดราม่านะคะคุณดูหนังดราม่า คุณคุณก็รู้อยู่มันเป็นละครอ่ะคุณก็รู้ว่ามันเป็นหนังอ่ะคุณก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะมันทำมาน่ะแต่ทำไมคุณร้องไห้เพราะจิตใต้สำนึกของคุณบังคับไม่ได้ เขาอินเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกแยกไม่ได้นะคะว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมถ้าเขาแยกได้เขาจะไม่ร้อง จิตใต้สำนึกไม่สามารถมานั่งวิเคราะห์ว่าเออแยกแยะนะเว้ยมึงจะร้องทำไมมันเป็นละครไม่ค่ะเมื่อคุณอินมันเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วจิตใต้สำนึกไม่สามารถที่จะแยกแยะได้สมาธิหรือในเรื่องของพุทธเจ้าอะค่ะของพระพุทธศาสนาสอนให้เรานั่งสมาธิเพื่อฝึกจิตให้นิ่งเมื่อจิตนิ่งสมาธิมาสติปัญญาจะดี เราจะคิดอ่านพูดหรืออะไรมันจะเป็นสติปัญญาที่เป็นเลิศ แต่วันนี้นะคะ ครูจะบอกคุณ การที่เรานั่งแล้วจินตนาการมโนภาพ คุณอย่าบอกว่าเหมือนคนบ้าเด็ดขาด เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์กันแล้วว่าความคิดจินตนาการมันจูนกันเข้าหาเราอย่างชัดเจน มันจูนทุกอย่างที่เราอยากได้คุณดูสิ ใครจะเชื่อว่าครูจะได้เบนซ์ราคาห้าหกล้าน ครูยังไม่เชื่อตัวเองเลยครูพูดตรงๆเพราะคนแบบครูอะค่ะจะเสียเงินซื้ออะไรต้องคุ้มค่าคุ้มราคากับสิ่งที่ครูเหนื่อย ทำไมครูมีเบนซ์เงินสดราคาเกือบหกล้านคุณคุณเสียเวลาทั้งชีวิตแล้วนะ บอกก่อนเลยเสียเวลามาทั้งชีวิตแล้วนะคะทำไมไม่ลองฝึกแค่วันละหนึ่งชั่วโมงเริ่มต้นที่สามสิบวันเป็นหกสิบเป็นเก้าสิบไปเป็นปี แล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย กุญแจไขความลับของสิ่งที่คุณจะได้มาง่ายๆมันแค่นี้เองเหรอวะคุณอยากรวยอยากมีบ้านราคาสิบล้านร้อยล้านแต่คุณกลับบอกว่า มันไกลเกินเอื้อม คุณต่างหากที่ปิดประตูไม่ให้ตัวเองได้ อะไรบอกคุณว่าคุณไม่คู่ควรตัวคุณแล้วคุณก็บอกจิตใต้สำนึกว่ากูไม่คู่ควร พอคุณจะซื้ออะไรราคาแพงๆเหมือนครูเฮ้ยแพงไปไหมจิตมันบอกเราบอกลงไปข้างใต้ว่าพอมึงอ่ะไม่คู่ควรมึงอย่าเอาเลยมึงไม่คู่ควรหรอกมันโอ้โหมันเวอร์ไปมึงได้แล้วมันดูเวอร์เห็นไหมจิตค่ะมันไม่รู้ว่าอันไหนจริงปลอมมันรับ แล้วมันไม่มีวันให้เราเลย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ เรามาฝึกไปพร้อมๆกันฝึกจินตนาการเอาให้ภาพให้ชัดเล่นมันจนกว่าจิตใต้สำนึกคุณจะรับมันเข้ามา แล้วไม่ต้องถามว่ามันจะมายังไงนะคะไม่ต้องให้ถามหานะจิตมึงจะเอาเงินจากไหนมาให้กูอะจิตไม่ต้องค่ะ คุณแค่ฝึกให้คุณเห็นภาพให้ชัดให้จิตคุณเชื่อให้ได้แล้วที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของจิตที่ส่งออกไปจิตอะค่ะเขาทำงานควบคู่กับจักรวาลภายนอกถ้าจิตภายในคุณส่งออกไปภายนอกทุกวันนะคะตื่นเช้ามา ฉันรวยฉันรู้สึกฟินกินกาแฟก็รู้สึกแบบเอาไว้นั่งร้านหรูๆจิตคุณต้องฝึกจนเป็นนิจหรือเป็นนิสัย จิตจะถูกส่งแบบนี้ค่ะส่งออกไปให้จักรวาลหรือส่งออกไปให้อะไรก็ไม่รู้อะ แล้วข้างนอกค่ะเขาจะจัดนะคะให้กับคุณเอง โดยคุณไม่ต้องมีตรรกะหรือถามเยอะ จินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลัง ถ้าไม่ฝึกเมื่อไหร่จิตเราจะคุ้นชินถ้าไม่ฝึกเมื่อไหร่เราจะทำได้เหมือนคนอื่นเขาถ้าไม่ฝึกเมื่อไหร่คุณถึงจะเชื่อใจตัวคุณเองเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ค่ะ